วัดตลาดแก้ว อำเภอบางปะหันค่ะ
อ่า ไปเลยจ้า
มีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นมากมายเลยนะคะ กับวัดที่เราเคยรู้จักสมัยที่ยังเด็กๆอยู่ ตอนนั้นจะไม่มีสิ่งปลูกสร้างใดๆเลย นอกจากพระพุทธรูป ซึ่งเราเรียกกันว่าหลวงพ่อจันทเกสร ซึ่งจะประดิษฐานอยู่บนแท่นปูน เรียบๆนะคะ แล้วก็มีกลุ่มพระอีก สองสาม องค์
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว
ค่ะ แต่พอเราลงจากรถมาเนี่ย เราก็จะเห็นสิ่งปลูกสร้างมากมาย มีพระภิกษุลุกขึ้นมาเพื่อดูว่าเรา อ่า มาด้วยเรื่องอันใดนะคะ ท่านบอกว่าช่วงนี้ต้องคอยระวัง เพราะว่าจะมีมิจฉาชีพเนี่ยเข้ามา อ่า หากินกับวัดเยอะ แล้วท่านก็ อ่า ได้เป็นมัคคุเทศก์นำพาให้เรา อ่า ไปกราบนมัสการองค์หลวงพ่อจันทเกสร ซึ่งบัดนี้มีสิ่งปลูกสร้างเป็นวิหารครอบ ครอบคลุมเอาไว้นะคะ
ตอนตอนนั้นน่ะ พระอาจารย์ลือชัย
แล้วก็มีการสร้างพระพุทธรูปองค์ใหญ่ขึ้นมาอีกหนึ่งองค์ค่ะ อยู่ด้านหลังหลวงพ่อจันทเกสร
สาธุซะก่อนนะอ่า
สาธุลูกขอให้เออหายเจ็บป่วย
อืม
อ่า
ค่ะ ตามธรรมเนียมนะคะ เราก็สวดมนต์ขอพร ขอให้เกิดสิ่งดีงามในชีวิต นับแต่บัดนี้นะคะ
อืม
เนี่ยค่ะ หลวงพ่อจันทเกสรคือองค์รองจากองค์ใหญ่นะคะ
เออ
อยู่ อยู่ตรงกลาง
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
อย่างที่บอกนะคะ เราไม่ได้มาที่นี่เป็นเวลานาน
ไม่ได้มานานแล้ว
นับ
ห้าสิบกว่า
เป็นปีก็ประมาณ ห้าสิบ ป
ตั้งีแต่เป็นเด็กเลยมา
อืม
เมื่อก่อนเดินแล้วก็มาสอยสอยมะขามเทศมาตลอดทาง
บางล้าบางล้า
บางล้าบางล้า
อ๋อ นี่ก็ทาง บางล้าทาง ตอนนี้เขาก็มาทำบุญที่นี่ทุกวัน
เมื่อก่อนนะจะมากันคือ มาวันที่แบบงานประจำปีอะค่ะ
อ๋อ
แล้วแล้วมาซื้อมะม่วงมะม่วงเยอะ
เออเดี๋ยวนี้เขามากันทุกวันพระ เมื่อเช้าก็มากันเยอะอยู่ ฝั่งทางบางล้ากันเต็ม
สวดมนต์ปิดทองค่ะ
ขนาดจำหลวงพ่อไม่ได้
อืม
เพื่อความเป็นสิริมงคลแล้วก็
องค์องค์เดิมใช่ไหม
องค์ใหญ่
ขอเมตตาจากหลวงพ่อ
องค์องค์เดิมใช่ไหม
องค์องค์องค์กลาง
ช่วยให้ชีวิตของเราพบเจอแต่
อ๋อ
องค์รองลงีมา
สิ่งด
แอคติดแอคติดหลวงพ่อด้วยหลวงพ่อองค์เนี้ย ไอ้ติดที่ขาเลยลูก พ่อช่วยแอคด้วย โอ้เมื่อก่อนหลวงพ่อช่วยให้สอบได้ แก่ แก่ถึงเวลา
จริงๆแล้วที่นี่ยังไม่ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นวัดนะคะแต่ว่าก็
แม่มา แม่มาไม่ต้อง
อยู่ใน ช่วงระยะที่
มา
ดำเนินการขอเป็นสำนักสงฆ์แล้วขั้นต่อไปถึงจะได้เป็นวัด เดิมเลยไม่มีพระภิกษุจำพรรษาณที่ที่นี้นะคะ มีแค่หลวงพ่อจันทเกสรที่อยู่ แต่ปัจจุบันเนี้ยค่ะ มีภิกษุอยู่สี่รูป แล้วก็เณรอีกหนึ่งรูปด้วยกันนะคะ ซึ่งหลวงพี่ที่ อ่าเป็นมัคคุเทศก์ให้แก่เราเนี่ยก็คอยดูแลเล่านู่นนี่ให้เราฟัง วัดนี้เป็นวัดที่ อ่ามีความหลังเมื่อครั้งอดีตตอนเป็นเด็ก ย่าเนี่ยจะให้เรานำทองมาแปะ ถวายหลวงพ่อจันทเกสรทุกครั้งที่มีการสอบ เพราะย่าเนี่ย ก็จะบนให้เราอะสอบผ่านตั้งแต่เราจำความได้ จึงเป็นวัดที่เรามีความผูกพัน ไม่เคยลืมค่ะ หลังจากนั้นเราก็เดินทางกันต่อไปนะคะ ได้โอกาสมาเยี่ยมเยือน วัด บ้านเก่า